ต้อนรับเข้าสู่ช่องนคราชแบงค์ Official นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราไลฟ์สดไปแล้วก็มาถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นหลักฐาน
โอ้ ค่ะเขาอีกควรหมดเลยบัดนี้
เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ เราต้องถ่ายหน้าคนทำค่ะ เกิดอะไรขึ้นเราต้องมีหลักฐานค่ะ เห็นไหมคะ สวยแล้วนะคะ ต้องทำให้แม่ยูทูบเบอร์ชื่อดังสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ before and after สวยมากค่ะ ถ้าช่างไม่มืออาชีพจริง ๆ นะคะ จะมานั่งสักไม่ได้นะคะ ประสบการณ์ 20 กว่าปีในการทำคิ้วนะคะ ไม่มีการวัดซ้ายวัดขวานะคะ ใช้ตะเขียบไม่ใช่ค่ะ ใช้แปรงนะคะ อย่างเดียวนะคะ
ก็เลยว่าคำว่าวัดเนาะเขาก็
คือที่แรกวัดนะคะ ปี2 4-5 ปีแรกวัดคือเราประสบการณ์ 20 กว่าปีแล้ว ไม่ต้องวัดก็ได้เพราะชำนาญแล้วนะคะ แล้วทีนี้เห็นไหมคะผลงานคือสวยมากๆเลยนะคะ นี่คือคิ้วสไลด์นะคะทำตามโหงวเง้งนะคะ แม่เดอนะคะ บ้านอยู่ในบ้านสันตออำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ คือทำร้านอยู่ที่บ้านเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีฆ่าเชื้อด้วยนะคะ เสร็จแล้วเหรอคะคุณแม่ นี่คือฆ่าเชื้อนะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ
เช็ดทำความสะอาด
เช็ดทำความสะอาดค่ะ
เป็นคนมอญ
สวยกี่วันลอกคะ อาบน้ำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวยมากค่ะ ดูไกลๆสวยค่ะ เดี๋ยวไม่กล้าส่องใกล้นะคะ
ใกล้ก็สวยค่ะ ดูได้เลยค่ะ
ใกล้ก็สวยนะคะ โอเค นะคะเคซี่จะไปฝั่งทางนู้นนะคะ ว่ามันจะเท่ากันไหม เออก็สวยค่ะคุณแม่ คิวต่อไปนะคะ เป็นไงคะ เช็คความเรียบร้อยค่ะคุณแม่ หนูดูในกระจกค่ะนะคะ คุณแม่สวยมาก ถมสีเต็มหรือยังคะ สวยหรือยังคะ เช็คนะคะ แม่ยูทูบเบอร์คนดังนะคะ แม่เดินนะคะ มีร้านเสริมสวย ร้านทำคิ้วนะคะ Organizer Studio หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ สาวกตะขาคตนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อันนี้คือผลงานนะคะ ที่สรรสร้างออกมานะคะ สวยมากนะคะ 6 ปีแล้วที่แม่ไม่ได้มาเติมนะคะ ก็มาทำกับแม่เดินนี่แหละนะคะ
อันนี้เป็นคิ้วสไลด์นะคะ
คิ้วสไลด์นะคะ เราจะทำคิ้วสไลด์นะคะ
วัยนี้จะออมเบไม่ได้
วัยนี้จะ ombre ไม่ได้นะคะ จะวัยไหนก็ตามนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ นานๆไปก็ต้องมาเป็นสไลด์เหมือนเดิมค่ะนะคะ
ยืนนะที่อุบลราชธา
สวยงาม ก็ให้ไปเดิกสัก9คะแนนก็แล้วกันนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะคะ
จะไม่เอาคะแนนค่ะ ฉันเอาเงิน
<laughs>
จะไม่สักคิ้วเอาคะแนนนะคะฉันเอาเงิน
อ้ายแม่เด้อเอาคะแนนก็เอาเถอะแม่ มารีวิวให้ด้วย <laughs> มารีวิวให้ปกติเขามาใจก็ได้แม่ แม่เด้อก็จะบอกว่าร้านฉันมีชื่อเสียงกว่าเธอ ไม่ต้องมารีวิวฉันก็มีคนสิ สวัสดีค่ะเห็นไหมคะแม่เขาก็จะเก็บรายละเอียดมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
สวย จ้าแม่นบ่ว่าเห็ดนั่น สวยใส่บุญ
ที่ลานเสาธงหน้าสภ.น้ำยืน แล้วหลังจากนั้นเขาลงจากรถมาจุดระเบิดปิงปองเป็นเหมือนกับระเบิดประทัดนะฮะ
จ้าจะโดนแล้วอย่างนั้นเลยหอ
วันนี้เราก็บ่ได้ว่าตั้งใจสิมาเฮ็ดเด้ล่ะหนูพาเรามาเลยว่าจะว่าง
อ้าว
พี่เคพามาตัด
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยจะเป็นงามแฮะโอ้ยเสียไปใส่มาได้ขีดที่ว่ามันนั่น ขีดก็ขีดขอบคุณมากสวยบ่
คิวต่อไป เชิญค่ะคิวจะแม่หนูขอแค่ต้นบัตรแบบสะอาดสะอาดหน่อยอันนั้น อันนี้น้ำสะอาดไหมนี่ กินแกงผักขี้เหล็กมื้อเช้าเป็นขั้นๆไหม
รถเก๋งสีขาว
พรุ่งนี้ตัดใหม่นะคะ
ทั้งหมดรวมๆแล้ว4คันนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นฮะไปคว้าไม้เบสบอลนะครับขึ้นไปทุบประตูกระจกด้านหน้าสภ.น้ำยืนได้รับความเสียหายด้วยเรามีไหมเรามีภาพไหมอันนี้อ่านนานแล้ว
เอาเงินแม่จากบาทมาดู สวัสดีค่ะ FC นะคะขึ้นค่ะ ไหนดูซิ
ยังติดตีนขึ้นไปเนี่ย
สวยค่ะ
มันตก
สวยอยู่ดอก
ก็สั้นละ
สวย
งามกระดักกับหัวเลี่ยมนั่นน่ะ งามกระดักกับคิ้วหัวตัดบนล่าง
สวยอยู่นะคะ FC ต่อไปก็จะเป็นคุณแม่นะคะ
พยายามเข้าไปเจรจาให้ชายคนนี้เนี่ยสงบสติอารมณ์อีกครั้งหนึ่งแต่ชายคนดังกล่าวครับกลับถือไม้เบสบอลวิ่งไล่พันตำรวจโทวุฒิกร
ฮโน
ทางพันตำรวจโทวุฒิกรวิ่งหนีนะครับแล้วเสียหลักจังหวะนั้นเองจวนตัวคุณผู้ชมครับพันตำรวจโทวุฒิกรจึงใช้ปืนเนี่ยนะฮะยิงไปที่ต้นขาหนึ่งนัดเพื่อสกัดให้หยุด ชายคนดังกล่าว
ห่างๆท่านนี้ก็ยัง
ฮะหันหน้ามาดู บอกมันว่าขาดมันงามอยู่ ขาข้างนี้เป็นหยัง มันขาดเตะ มันบ่ยากเพราะว่ามันหนังเขาเหี่ยวไง เขาต้องมันหนังเขาเหี่ยว
มันตวนลงมันตวนลงมันยาวเกินไปก็นั่นไม่ได้ค่ะนั่น
อืม
แต่มันยาวไปแล้วมันติดเป็นซีรีส์การมีการขมามันเด่นกว่ากัน
ไปฉีดกระมับบ่ซั่น
เออมันจะดูเหมือนสั่นซื่อๆแล้วมันยาวอยู่
หันหน้ามาสิคะ มาเดิน
เรามองเต็มนาเป็นป่ะยี่เพ่น
อืม
เรามองเต็มนาจ้ะขมับคางนี้มันสิบีบลงขมับคางนี้มันสิมองเต็มเต็มกว้างไม่ได้ดูเหมือนคางนี้มันเหมือนเห็นคิวหลายกว้างใช่ไหม
อืม
เนี่ย
สวยอยู่ นะคะ
ถ้าแปลก ถ้าแปลก
คิวต่อไปนะคะกำลังนั่งดูกันแล้วค่ะ
แล้วก็ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วเข้าที่ท้องครับ เนี่ยนะฮะ
อันนี้ออกสีกำๆเลยนี่
อืม
เพราะผิวมันหล่ำ
เราเป็นคนหล่ำ
อ่อนแห้งมาได้เพราะมีสีเลย
จังหวัดอุบลราชธานีท่านก็เปิดเผยครับบอกว่าท่านลงพื้นที่เข้าไปดูข้อเท็จจริงแล้วนะครับยืนยัน
ด้วยกันบ่ได้แม่ดำแม่เนาะ
ตอนนี้
แม่
การรวบรวมพยานหลักฐาน
ก็ต้องเข้มขึ้นมาจากหน่อย
แม่แต่อ่อนหลายมันบ่นั่นมันบ่อยู่ผิวเลย
ไม่มีเสียงนะขออภัยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันเกิดทันทีนะฮะหลังจากที่ตำรวจได้มีการยิงชายคนนี้จนเสียชีวิตนะครับ
สวยค่ะเป็นไงคะความรู้สึกหน่อยค่ะครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะยากค่ะ
งานก็ไม่ต้องทำค่ะ
แล้วเล่าให้ฟังแบบนี้
ทำไปเลยค่ะอย่าป้าไม่ทำไม่ได้ค่ะ
ยังอยู่บ้าน
มาแล้วก็ต้องทำค่ะ
แต่ต่อมาครับมีคนเนี่ย
แต่ยังเงินที่เด็กโถไปเฮ็ด
เงินเฮ็ดหยังเราต้องสวยไปเนาะ ลองเฮ็ดลองเฮ็ดดึงตึงดูลองเฮ็ดหน้าขมับมันแบบดึงตึงตึงเออ
ตายแล้วนะครับ พร้อมยืนยันนะครับว่าลูกชายนั้นเป็นคนดี ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ดึงไปดูเออดึงไปดึงไป ดึงมึงดูไปแล้วไปเฮ็ด
ต่างๆนานาจนต้องเข้ารับการรักษานะครับที่โรงพยาบาล
สวยค่ะ
ศรีมหาโพธิ์ที่จังหวัดอุบลราชธานี 7 ปีก่อน
ใช่ด้วย
แต่ตอนนี้เนี่ยรักษาหาย
ช่วยแล้วล่ะ
ลูกชายหายป่วยแล้ว
สวยแล้วค่ะ ฝากร้านซินเดอเรลล่าไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ